สวัสดีครับ Hello there วันนี้ก็จะมาสอนภาษาอังกฤษวันละคำนะครับ และวันนี้จะสอนคำว่าสิว พอดีตัวเองเป็นสิวพอดีเลยเนาะ ก็จะสอนคำว่าสิวนะครับ สิวในภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีคำว่า acne หรือ pimple โอเคไหมครับ เอาใหม่นะ acne หรือ pimple ลองเอามาใส่เป็นตัวอย่างประโยคนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเองนะครับ เมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็เจอสิวเลยอ่าเป็นภาษาอังกฤษว่า This morning I woke up and I had this หรือ these pimples on my face สังเกตไหมครับ มันจะมีคำว่า this แล้วก็ these ใช้ต่างกันนะครับอ่าถ้าเป็นคำว่า this อันนี้สำหรับเอกพจน์หนึ่งเดียวนะครับ แต่ถ้า these จะเป็นสำหรับพหูพจน์ที่เป็น plurals นะครับ โอเคไหมจะแสดงว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดว่าเรามีสิวอันเดียวใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า this แต่ในเมื่อผมมีสิวหลาย ๆ จุดใช่ไหมครับเนี่ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะตรงเนี้ยก็ใช้คำว่า these นะครับอ่ายกตัวอย่าง <coughs> อีกรอบหนึ่งนะครับ This morning I woke up and I had all these pimples หรือ acne ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผมในช่องแอปแดงนะครับ See you guys. Goodbye.